วันนี้คนคลองพาแซ่บ พามาเที่ยวอีกแล้วครับ วันนี้เรามาที่ แก่งสามชั้น ที่นครนายก ครับก็ พาเข้ามาดูบรรยากาศเลยแล้วกัน ก็หลักๆนี้นะครับ อยู่ในส่วนของ แก่ง ครับที่ มีลักษณะเป็น3ชั้น เหมาะกับการเล่นน้ำ ดูบรรยากาศก็จะดูสวยงาม ครับ พักผ่อนหย่อนใจในวันหยุด น้ำเย็นๆ ก็จะมี3ชั้นเป็นแก่งอยู่กลาง แม่น้ำนะครับ ก็ ทำให้บรรยากาศสวยมีบางจุดที่สวยมาก น้ำก็จะแรงนิดนึง แต่ช่วงนี้เป็นช่วง หน้าแล้งอาจจะมีน้ำจากเขื่อนเท่านั้นที่มาช่วย แต่ก็สนุกครับเห็นทุกคนแฮปปี้ก็มีความสุข ก็เลยเป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับมาเที่ยวกันได้ที่ แก่งสามชั้น จังหวัดนครนายก เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีมากเลยครับสดชื่น ใครอยากมานั่งชิล ทำอาหารบรรยากาศมี support ทั้งหมดล่องแก่งก็มีนะครับ เชิญมาสัมผัสที่ นครนายกครับ